สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทำสูตรวงกลมนะครับ พิสูจน์สูตรวงกลมทั้ง สิบสอง สูตรนะครับ ว่าที่มามันมายังไงนะครับ สูตรวงกลมนะครับก็จะเริ่มจากสามเหลี่ยมนะครับ สามเหลี่ยมสองสามเหลี่ยมนะครับ อ่า สามเหลี่ยมสองสามเหลี่ยมนะครับ สามเหลี่ยมที่หนึ่งก็จะมี V I R ครับผม สามเหลี่ยมที่สองก็คือ P V I ครับ จากสองเหลี่ยมนี้จะได้ทั้งหมดหกสูตรนะครับเราก็มาแทนกันไปครับ สูตรที่หนึ่งก็คือ V เท่ากับ ไอ อาร์ ครับ สูตรที่สองนะครับ I เท่ากับ V ส่วน R ครับ สูตรที่สามนะครับ สูตรที่สามจะเป็น R เท่ากับ V ส่วน I ครับ สูตรที่สี่ครับจะเท่ากับ P จะเท่ากับ วี ไอ ครับ สูตรที่ห้า V จะเท่ากับ P ส่วน I ครับ สูตรที่หกครับ I จะเท่ากับ P ส่วน V ครับ สูตรที่เจ็ดนะครับ เราจะมาพิจารณาจากสูตรที่สี่นะครับ ก็คือ P เท่ากับ วี ไอ นะครับ จากนิยามจากสูตรที่หนึ่งนะครับ V มีค่าเท่ากับ ไอ อาร์ นะครับ เรามาแทนค่าไป P จะเท่ากับ ไอ อาร์ คูณ I นะครับ ดังนั้น P จะมีค่าเท่ากับ I กำลังสอง R ครับ สูตรที่แปดครับ เราก็มาพิจารณาจากสูตรที่สี่ครับ P เท่ากับ วี ไอ นะครับ I เรามีค่าเท่ากับ V ส่วน R นะครับ แล้วก็แทนค่าลงไป P จะเท่ากับ V คูณกับ V ส่วน R ครับ P เราจะได้มาเป็น V กำลังสองส่วน R ครับ สูตรที่เก้านะครับ สูตรที่เก้า เรามาพิจารณาจากสูตรที่เจ็ดนะครับ ก็คือ P เท่ากับ I กำลังสอง R นะครับ
เอาแบบ
สูตรนี้เราจะมาหา R นะครับ R จะเท่ากับ P เออสูตรนี้ขออภัยนะครับ สูตรนี้เราจะมาหา I นะครับ I จะเท่ากับ
ได้เป็นไร
I กำลังสองจะเท่ากับ
ตัวตัวใครยิงเหรอ
P ส่วน R ครับ ดังนั้น I เดียวจะเท่ากับรากที่สองของ P ส่วน R ครับ มาสูตรที่สิบกันครั้บ
โอ ยังดีเลย
สิบนะครับ สูตรที่สิบพิจารณาจากสูตรที่เจ็ดเหมือนเดิมนะครับ ก็จะเป็น สูตรที่เจ็ด P เท่ากับ I กำลังสอง R ครับ สูตรนี้เราจะมาหา R นะครับ ดังนั้น R จะมีค่าเท่ากับ P ส่วน I กำลังสองครับ
ว่า
สูตรที่สิบเอ็ดครับ เรามาพิจารณาจากสูตรที่แปดนะครับ คือ P เท่ากับ V กำลังสองส่วน R ครับ เราจะมาหา V ครับ V กำลังสองจะมีค่าเท่ากับ P ส่วน R ครับ
อยู่ใส่
ดังนั้น V เดียวจะมีค่าเท่ากับ root P ส่วน R ครับ สูตรที่สิบสองครับ พิจารณาจากสูตรที่แปดใหม่ครับ P เท่ากับ V กำลังสองส่วน R ครับ สูตรนี้เราจะมาหา R นะครับ ดังนั้น R จะมีค่าเท่ากับ P ส่วน V กำลังสองครับ เรานำทั้งสิบสองสูตรไปแทนค่าในวงกลมนะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับ V เท่ากับ ไอ อาร์ V นะครับ เท่ากับ ไอ อาร์ ไอ อาร์ สูตรที่สองนะครับ I เท่ากับ V ส่วน R เราก็มาแทนช่อง I I นะครับ I มีค่าเท่ากับ V ส่วน R นะครับ V ส่วน R นะครับ และสูตรที่สาม R เท่ากับ V ส่วน I นะครับ R นะครับ มีค่าเท่ากับ
กูไม่นอนเฝ้าอย่างมัน
R มีค่าเท่ากับ V ส่วน I ครับ สูตรที่สี่นะครับ P มีค่าเท่ากับ วี ไอ นะครับ P ของเรามีค่าเท่ากับ V I นะครับ สูตรที่ห้ามีค่าเท่ากับ V มีค่าเท่ากับ P ส่วน I ครับ V มีค่าเท่ากับ P ส่วน I ครับ สูตรที่หกนะครับ I มีค่าเท่ากับ P ส่วน V ครับ I มีค่าเท่ากับ P ส่วน V ครับ สูตรที่เจ็ดนะครับ P มีค่าเท่ากับ I กำลังสองส่วน R ครับ P มีค่าเท่ากับ I กำลังสองส่วน R ครับ
ตอนนั้นยิงล้ม
เออขออภัยนะครับ สูตรที่เจ็ด P มีค่ากับ I กำลังสอง R ครับ
เป็นศพเองเลย
I กำลังสอง R ครับ สูตรที่แปดนะครับ P มีค่าเท่ากับ V กำลังสองส่วน R นะครับ V กำลังสองส่วน R สูตรที่เก้านะครับ I มีค่าเท่ากับรากที่สองของ P ส่วน R นะครับ I มีค่าเท่ากับรากที่สองของ P ส่วน R ครับ สูตรที่สิบนะครับ R มีค่าเท่ากับ P ส่วน I กำลังสองครับ R มีค่าเท่ากับ P ส่วน I กำลังสองครับ สูตรที่สิบเอ็ดนะครับ V กำลังสองมีค่าเท่ากับเออสูตรที่สิบเอ็ดนะครับ V มีค่าเท่ากับรากที่สองของ P ส่วน R ครับ V มีค่าเท่ากับรากที่สองของ V ส่วน R ครับ และสูตรสุดท้ายนะครับ R นะครับ จะมีค่าเท่ากับ P ส่วน V กำลังสองครับ R มีค่าเท่ากับ P ส่วน V กำลังสองครับ ครับสำหรับที่มาของสูตรวงกลมทั้งสิบสองสูตรก็จะมีประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ
มีปกติที่เสีย